สามร้อยหกสิบ องศากันอีกสักรอบ ก่อนที่เราจะ อพอสำหรับในวันนี้ สวัสดีค่ะเจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้จะพาไปเก็บกระเทียมป่าค่ะ ท้องฟ้ามืดครึ้มฝนตกมาหลายวันทีเดียวเลยค่ะ พื้นที่ทุกที่ก็เปียกแฉะไปหมด แต่วารุตาคิดถึงกระเทียมป่าค่ะ อยากรู้ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง และตอนนี้วารุตาหิวกระเทียมป่าอยากกินแล้วค่ะ ไปลุ้นกันค่ะว่ากระเทียมป่าของเราจะเป็นแบบไหน เขาโตขนาดไหนกันแล้วคิดถึงคิดถึงค่ะ ดงกระเทียมป่าอยู่ห่างจากบ้านวารุตาประมาณสิบนาทีค่ะ มุมนี้ก็เป็นกระเทียมป่าทั้งนั้นเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ทุ่งกระเทียมป่าของวารุตา ไม่ได้มาเพียงแค่ไม่กี่วันดูนี่นะคะ เต็มไปหมดเลย แบบขึ้นเคี้ยวกระจีกัน ทุกมุมไปหมดเลยค่ะ ลงมือเก็บกันเลยค่ะ มีแต่ต้นสวยๆ เขากำลังมีดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะคือดอกของเขา โอ้เต็มไปหมดไม่รู้จะเอากอไหนดี เยอะมาก คือเยอะมาก แหวกไม่ถูกเลยค่ะ ที่นี่นะคะ ผักป่าถ้าใคร เอ่อรู้จักนะคะ เก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ พอเรารู้แหล่งแล้วนะคะ เราก็จะมีผักป่าได้กินกันตลอด ที่นี่ของป่าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ฝรั่งเขาไม่เก็บกินกัน ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเน้นไปซื้อกันในห้างค่ะ คือซื้อในห้างมันก็สะดวกนะคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องมานั่งเก็บนั่งอะไร แต่เราแบบ มาอยู่เมืองนอกเนาะ เราเห็นของแบบนี้เราก็เสียดาย เยอะจริงๆ ไม่รู้จะเก็บมุมไหน นี่ค่ะ แบบยอดอวบๆอ่อนๆทั้งนั้นเลย ครั้งนี้เป็นรอบที่สามที่วรุตามาเก็บผักบุ้ง เอ้ย เก็บกระเทียมป่านะคะ โอ้โห ดูแบบงามมาก วรุตาเห็นร่องรอยคนมาเก็บแล้วค่ะ นี่ค่ะ เขาเก็บใบเอาไป นู่น นี่ร่องรอยคนมาเก็บค่ะนู่น แต่เก็บไม่เยอะ เขาเก็บเอาไปแต่ใบค่ะ วรุตาให้ดูอีกทีนี่นะคะ นี่ นี่ค่ะ เจอร่องรอยคนมาเก็บแล้วค่ะ นี่ นี่แบบนี้เลย
เดินไปบนเส้นทางชีวิต ก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอน ไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิตเรา เรามีป่าเป็นของเราเอง ธรรมชาติร้องเพลง ตามสายลมผ่าน ปลูกผักสวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบาน
นี้แบบ
เบอร์รี่มีมากมาย
เขียวขจีไปหมด
อิ่มเอมหัวใจ
มุมนู้นค่ะ
ฟ้าวันใหม่ กับชีวิตพอเพียง
ไม่รู้จะเก็บมุมไหนเลยค่ะ
คือชีวิต
ไม่รู้จะเก็บมุมไหนจริงๆ
ง่ายๆ ของวารุตา
อ่อนๆแบบ
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน แสงแดด ดอกไม้สายน้ำก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิตบนเส้นทางสายกลาง มีเพื่อนเคียงข้างชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลงชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียงบทเพลงพอเพียง ของวารุตา ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้างมีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน แสงแดด ดอกไม้สายน้ำ ก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิต บนทางสายกลางมีเพื่อนเคียงข้างชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลงชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียง บทเพลงพอเพียง ของวารุตา
เก็บแป๊บเดียวเต็มถุงแล้วค่ะ เดี๋ยววรุตาจะเอาไปดองด้วยนะคะ ย้ำอีกทีดูนี่นะคะ คือเต็มเยอะมาก คือเยอะมากจนไม่รู้จะเอามุมไหน คือมันเยอะจัด เยอะจริงๆเลยค่ะ เยอะจนตัดสินใจเก็บไม่ถูก ไม่รู้จะเอามุมไหน ดูดีนะคะ ใบแก่เขาก็มีไปแล้ว แล้วใบเล็กๆที่กำลังแตกขึ้นมาแบบเนี้ย คือเต็มไปหมดเลยค่ะ เขาแตกกอแบบ ซ้อนๆกัน ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกนะคะ ใบกระเทียมป่า ยิ่งเก็บยิ่งแตก เหมือนเขาดีใจ ว่าเราได้มา เก็บเขากิน มือนี้วรุตาไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องจับกล้อง อยากเอากอไหนเลือกเอาค่ะ คือมันเยอะมาก เอาเลือกเอากองงามๆแบบนี้ ขนาดนี้นะคะ กำลังเหมาะเอาไป เอาไปดองเลยค่ะ โหดูดูดูกอนี้ ดูกอนี้ ดูกอนี้ ดูแบบหืมวรุตาขอเลือกเอากอนี้หน่อยนะคะ งามมาก โอ้แบบ โหแบบ ดูกอเดียว เยอะมาก ดูกอนี้แบบแตก โดดเด่นมาก เหมือนบอกเอาฉันไปด้วย เอาฉันไปด้วย มาค่ะ เพราะว่าเขาจะได้แตกกอใหม่ โอ้ยใบอย่างใหญ่ใหญ่มากเลยค่ะ ส่วนกอนี้ดูเขาดันเขาดันใบไม้ขึ้นมา แบบ เยอะมาก เวลาเก็บผักป่าที่วรุตาอยากจะบอกทุกท่านนิดหนึ่งนั่นก็คือนี้ค่ะ ตัวหอยทาก เวลาเราเก็บผักป่ากินนะคะ คือมันเป็นธรรมชาติเนาะ สัตว์เขาก็อยู่ด้วย เราก็กินด้วย ฉะนั้น เอ่อ พวกผักป่าวรุตายิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้ไม่แนะนำให้ให้ทานสดนะคะ ต้องเอาไปผัด เอาไปทำอะไรผ่านการปรุงนิดนึงค่ะ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะล้างก็ไม่หมดและมีแมลงอยู่ด้วย ก็แนะนำนะคะ แนะนำ เขาก็อยากอยู่เหมือนอย่างเรา ก็อยากกินเหมือนอย่างเรา วันนี้พอแค่นี้ค่ะ วันหน้าค่อยมาใหม่ เก็บแป๊บเดียว เก็บไปถุงใหญ่ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าวารุตาเก็บแล้วเขายุบไปขนาดไหน ดูนี่นะคะ คือ คือไม่มียุบ <laughs> ไม่ยุบ ไม่มีอะไรเหมือนกับไม่มีอะไรหายไปจากป่าเลยค่ะ ทั้งที่เราเก็บเขาเยอะมาก ไม่มีไม่มีอะไรแตกต่างเลยค่ะ แต่เต็มถุงเต็มถุง สำหรับใครที่ยังไม่ได้ ไปเก็บกระเทียมป่าก็ยังไม่สายยังไม่สายยังเต็มป่าเต็มป่าอยู่เลยค่ะ ก็อยากให้รีบนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใบของเขาเริ่มใหญ่ เริ่มที่จะเอาไปดองได้แล้วเอาไปผัดเอาไปดองอะไรก็ได้ แล้วก็ตอนที่เขาเป็นดอกก็สามารถที่จะเอาไปผัดได้อีกเหมือนกัน ตอนนี้ดอกเขาเริ่มแล้วนะคะ เมื่อดอกเขาโตเขาบานก็หมายความว่าฤดูกาลของกระเทียมป่าก็จะจากไปแล้วค่ะ อยากจะกินอีกทีต้องรอปีหน้าเลยค่ะ ให้ดูดอกเขานิดหนึ่งนะคะ นี่คือดอกของกระเทียมป่าที่เขากำลังโผล่ขึ้นมา กำลังสวยทีเดียวเลยค่ะ ดอกของเขาพอเขาสูงขึ้นมาอีกหน่อยเราสามารถเก็บเอาไปผัดได้นะคะ คือดอกเขาเริ่มมาเยอะแล้วค่ะ นี่ก็คือดอกของเขา เมื่อมีดอกแล้วนะคะ หลังจากที่ดอกเขาแก่ก็จะมีเมล็ด เมล็ดของเขาเราก็สามารถที่จะเอาเป็นไปเพาะเป็นต้นกระเทียมป่าต่อไปค่ะ ดอกเต็มไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ ขึ้นมา เต็มไปหมด นี่ค่ะ ดอกกระเทียมป่า สำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้กับเราด้วยดีเสมอมาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับน้องคนไหนที่กดสั่นกระดิ่งแล้ว เอ่อมันไม่เตือนออกไปใหม่นะคะแล้วก็ลองเข้ามาใหม่ลองเออลองกดดูใหม่นะคะวารุตาก็หวังให้ทุกท่านได้รับความสุขกันทั่วหน้าเดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย